สวัสดีค่ะ คลิปก่อนหน้านี้เราเรียนรายละเอียดในท่าไหว้พระอาทิตย์แบบ B กันไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบมันยังไม่ได้เป็นโฟลว์เท่าไหร่ มันยังไม่รู้สึกถึงความต่อเนื่องของท่าและลมหายใจเท่าไหร่ คลิปนี้เราจะเอาสิ่งที่เราเรียนมาจากคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็มาสร้างโฟลว์สร้างความต่อเนื่องของทั้งการเคลื่อนไหว แล้วก็ทั้งลมหายใจ ให้เรารู้สึกว่ามันเกิดการหมุนเวียน มันเกิดปั๊มในร่างกาย หัวใจก็จะเต้นแรงนิดนึง Jib ก็จะมีเสียงแบบหอบเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มด้วยกันเลยค่ะ เราจะไปหน้าเสื่อของตัวเองเลยเนาะ เท้าชิดกันก็ได้หรือว่าห่างกัน 1 ช่วงสะโพกก็ได้นะคะ แขนข้างลำตัว หรือมือพนมเข้าหากันกลางหน้าอก หายใจออกให้สุดในท่าภูเขาทดาสนะสมาธิฐิ หายใจเข้างอเข่าชูแขนขึ้นท่าเก้าอี้ อุคทาสนะ หายใจออกอุทนาสนะยืดขาตรงพับตัวลงมามือวางที่พื้นหรือที่หน้าแข้ง หายใจเข้าแอนหน้าอกขึ้นมาอุทนาสนะ B เอิร์ธวาอุทนาสนะแอนหลัง หายใจออกรวดเดียวไปจัตุลังกาดันดาสนะเลยค่ะ สามารถวางเข่าได้หรือว่าเอาเข่าลอยไว้งอข้อศอกแนบข้างลำตัว หายใจเข้าเอิร์ธวาอาโทมุขสวนาสนะสุนัขเงย หรือถ้าวางเข่าก็เป็นท่างู หายใจออกอาโทมุขสวนาสนะสุนัขก้มครั้งที่หนึ่งขยับเท้าซ้ายมาข้างหน้านิดนึงบิดส้นเท้าเฉียงก้าวเท้าขวามาฝั่งขวาชูแขนขึ้นมาเข่าขวางอมองข้างบน หายใจออกยาวๆจนกระทั่งไปจัตุลังกาดันดาสนะเข่าวางก็ได้ลอยก็ได้ หายใจเข้าแอนหน้าอกขึ้นมา หายใจออกไปสุนัขก้มครั้งที่สองค่ะ บิดส้นเท้าขวาเฉียงก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า ชูแขนขึ้นมาหายใจเข้าเข่าซ้ายงอ หายใจออกมือวางคร่อมเท้า หายใจออกเรื่อยๆจนกระทั่งข้อศอกงอสุดค่ะ หายใจเข้าแอนหน้าอกขึ้นมา หายใจออกไปสุนัขก้มค่ะ 5 ลมหายใจจากนี้ อีก4 3 2 สุดท้าย งอเข่ามองข้างหน้าค่ะ จะก้าวมาหรือจะกระโดดมาก็ได้ค่ะ หน้าสุด หน้าอกยกยืดหลังแขนตรง ก้มตัวลงมาค่ะ หายใจออกงอข้อศอกได้เลย บางคนก็สไลด์มือลงมาเนาะ ท่าเก้าอี้ค่ะ งอเข่าชูแขนขึ้นอุกทาสนะ ยืดขาตรงค่ะ มือพนมหรือแขนข้างลำตัวหายใจออก หายใจเข้าค่ะ งอเข่าท่าเก้าอี้อุคทาสนะ หายใจออกยืดขาตรงน้ำหนักมาข้างหน้าอุทนาสนะ หายใจเข้าแอนหน้าอกอุทนาสนะปี หายใจออกก้าวหรือกระโดดไปจตุลังกา เข่าวางได้นะคะ งอข้อศอก หายใจเข้าแอนหน้าอกขึ้นมาสุนัขเงย หรือท่างู หายใจออกไปสุนัขก้มครั้งที่หนึ่ง ส้นเท้าซ้ายหมุนเฉียงมาข้างหน้านิดหนึ่ง ก้าวเท้าขวามาค่ะ ชูแขนขึ้นงอเข่าขวาไว้ หายใจออกยาวๆ จนกระทั่งข้อศอกงอเลย เข่าลอยได้วางได้นะคะ หายใจเข้าแอนหน้าอกขึ้นมา หายใจออกไปสุนัขก้มครั้งที่สอง หมุนส้นเท้าขวาเฉียงมาข้างหน้า ก้าวเท้าซ้ายสุดเสื่อค่ะ ชูแขนขึ้นมองข้างบน หายใจออกมือวาง หายใจออกยาวๆ จนกระทั่งข้อศอกงอ หายใจเข้าชูแขนขึ้นมายกหน้าอกขึ้น หายใจออกไปสุนัขก้มค่ะ ห้าลมหายใจตรงนี้ สี่ สาม สอง สุดท้าย หายใจออกกำลังจะจบงอเข่ามองข้างหน้า ก้าวมากระโดดมาค่ะ หายใจเข้า ยืดขาตรง ยืดแขนตรงแอนหลัง ก้มตัวลงมาค่ะ งอข้อศอกก็ได้ หายใจออกสำหรับคนที่มือต่ำ เก้าอี้ค่ะ งอเข่าก้นต่ำชูแขนขึ้น หายใจเข้า ยืดขาตรงค่ะ มือพนมหรือแขนข้างลำตัวหายใจออก หายใจเข้าอุคทาสนะ น้ำหนักไปข้างหลังที่ส้นเท้านะ หายใจออกยืดขาตรงก้มตัวลงมา น้ำหนักไปข้างหน้าที่ปลายนิ้วเท้า แอนหน้าอกขึ้นมายืดหลังหายใจเข้า ไปจัตุลังกาค่ะวางเข่าได้นะคะหายใจออกงอข้อศอกออกไปข้างหน้าเยอะๆหายใจเข้าแอนหน้าอกขึ้นมาสุนัขเงยทั้งงู หายใจออกสุนัขก้มค่ะเท้าซ้ายหมุนเฉียงก้าวเท้าขวามาข้างหน้าใกล้ๆมือขวาชูแขนขึ้นเข่าขวางอไว้ หายใจออกมือวางหายใจออกเรื่อยๆจนกระทั่งข้อศอกงอค่ะ หายใจเข้าแอนอกขึ้นมา หายใจออกสุนัขก้ม บิดเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายค่ะชูแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกยาวๆจนเราไปจัตุลังกาในแบบของเรา หายใจเข้าสุนัขเงย หายใจออกสุนัขก้มค่ะ 5ลมหายใจ 4 3 2สุดท้าย งอเข่ามองข้างหน้าค่ะก้าวกระโดดมาค่ะหายใจเข้า ก้มลงมาค่ะหายใจออกงอข้อศอก งอเข่าชูแขนขึ้นน้ำหนักไปข้างหลังหายใจเข้า ยืดขาตรงค่ะมือพนมหรือข้างลำตัวหายใจออก สมาธิฐิทดาสนะหายใจออกให้สุด หายใจเข้าอุคคทาสนะ หายใจออกก้มลงมาอุทนาสนะ หายใจเข้าอุทนาสนะบี หายใจออกจตุลังกาดันดาสนะ หายใจเข้าเอิร์ธวามุขสวนาสนะ หายใจออกอาโธมุขสวนาสนะเท้าซ้ายบิดเท้าขวาก้าวมาค่ะชูแขนขึ้นวีรบดาสนะแบบที่หนึ่ง หายใจออกจตุลังกาดันดาสนะยาวๆ หายใจเข้าเอิร์ธวามุขสวนาสนะ หายใจออกอาโธมุขสวนาสนะบิดเท้าขวาก้าวซ้ายมาค่ะชูแขนขึ้นวีรบดาสนะแบบที่หนึ่ง หายใจออกยาวๆไปจตุลังกาดันดาสนะ หายใจเข้าเอิร์ธวามุขสวนาสนะ หายใจออกอาโธมุขสวนาสนะ 5ลมหายใจ 4 3 2เอกลมหายใจหนึ่ง งอเข่ามองข้างหน้าค่ะก้าวกระโดดมาค่ะหายใจเข้าอุทนาสนะบี หายใจออกอุทนาสนะ หายใจเข้าอุกขทาสนะ หายใจออกทดาสนะสมาธิติ หายใจเข้างอเข่าค่ะอุคทาสนะเรามองข้างบนที่นิ้วโป้ง หายใจออกยืดขาตรงก้มตัวลงไปอุทนาสนะมองที่ปลายจมูก หายใจเข้าอุทนาสนะบีมองที่หว่างคิ้ว หายใจออกกะจตุลังกาดันดาสนะมองที่ปลายจมูก หายใจเข้าเอิร์ธวามุขสนาสนะมองที่หว่างคิ้ว หายใจออกอาโหมุขสนาสนะมองที่ปลายจมูกค่ะก้าวเท้าขวามาข้างหน้าชูแขนขึ้นมองข้างบนที่นิ้วโป้งวีรบาสนะแบบที่หนึ่ง หายใจออกยาวๆมองที่ปลายจมูกค่ะจตุลังกาดันดาสนะ หายใจเข้าเอิร์ธวามุขสนาสนะมองที่หว่างคิ้ว หายใจออกมองที่ปลายจมูกค่ะบิดส้นเท้าขวาเฉียงก้าวเท้าซ้ายมาชูแขนขึ้นมองข้างบนมองข้างบนที่นิ้วโป้งนะ หายใจออกมองที่ปลายจมูก แล้วงอข้อศอกลง แอนหน้าอกมองที่หว่างคิ้ว หายใจออกมองที่ปลายจมูก ห้าลมหายใจ สี่ สาม สอง สุดท้าย งอเข่ามองข้างหน้าค่ะก้าวมากระโดดมาค่ะมองข้างบนที่หว่างคิ้วแอนหลัง ก้มลงมามองที่ปลายจมูก งอเข่าชูแขนขึ้นมองที่ปลายนิ้วโป้ง ยืดขาตรงมองที่ปลายจมูกค่ะ หายใจเข้าจำได้แล้วใช่ไหม หายใจออกก้มมา แอนอกมองข้างหน้าวางคิ้ว จตุลังกามองปลายจมูก หายใจเข้ามองหว่างคิ้ว หายใจออกมองปลายจมูกค่ะก้าวเท้าขวามาหามือขวา ชูแขนขึ้นมองข้างบนที่นิ้วโป้ง หายใจออกมือวาง มองที่ปลายจมูกงอข้อศอกลงไป หายใจเข้ามองที่หว่างคิ้ว หายใจออกมองที่จมูก บิดเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายมาค่ะ ชูแขนขึ้นมองข้างบนที่นิ้วโป้ง หายใจออกมือวาง มองจมูกค่ะงอข้อศอก หายใจเข้ามองที่หว่างคิ้วแอนหน้าอก หายใจออกมองปลายจมูก ห้าลมหายใจมองปลายจมูกไว้ สี่ถ่ายน้ำหนักให้ทั่วมือนะคะ ใช้ปลายนิ้วมือดันลงไปแน่นๆ จะได้ไม่เจ็บข้อมือค่ะ 3 นิ้วเท้าก็กางกว้างๆเลย 2 หลังยืดยาวๆ เกร็งหน้าท้องน้อยๆ สุดท้าย งอเข่ามองข้างหน้าค่ะ ก้าวมากระโดดมามองที่หว่างคิ้วแอนหลัง ก้มลงมาหายใจออกมองจมูก งอเข่าชูแขนขึ้นมองที่นิ้วโป้ง ยืดขาตรงมองที่ปลายจมูกค่ะ รอบสุดท้ายค่ะ อุคคทาสนะ อุทนาสนะ อุทนาสนะ B จัตุลังกาดันดาสนะ เอิร์ธวามุคัสวนาสนะ อาโทมุคัสวนาสนะ วิรบดาสนะ แบบที่หนึ่ง จัตุลังกาดันดาสนะ เอิร์ธวามุคัสวนาสนะ อาโทมุคัสวนาสนะ ก้าวซ้ายมา วิรบดาสนะ แบบที่หนึ่ง จัตุลังกาดันดาสนะ เอิร์ธวามุคัสวนาสนะ อาโทมุคัสวนาสนะ ห้าลมหายใจ สี่ สาม สอง สุดท้าย หายใจเข้าอุทนาสนะ B หายใจออกอุทนาสนะ อุคทาสนะ ทดาสนะ แขนข้างลำตัวหายใจเข้าผ่านจมูก หายใจออกผ่านจมูก อีก2ครั้งเข้า ออก ครั้งสุดท้ายเข้า ออก ค่อยๆลืมตาขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าไหว้พระอาทิตย์แบบ B นี้ก็ช่วยเรียกเหงื่อสักหน่อยเนาะ แล้วก็ช่วย ออกกำลังกล้ามเนื้อหัวใจให้เป็น cardio หัวใจได้ทำงาน สุขภาพเราจะได้ดี แล้วก็มีแรงอยู่เสมอนะคะ อาจจะฝึกเดี่ยวๆก็ได้เนาะ หรือว่าจะฝึกคู่กับท่าไหว้พระอาทิตย์แบบ A หรือว่าจะฝึกกับ sequence อื่นๆ flow อื่นๆ หรือว่าชุดท่าอื่นๆได้เลยค่ะ อาจจะเลือกคลิปนี้เป็นคลิปเริ่มต้น แล้วก็เลือกคลิปอื่นของ Jib ตามต่อมาก็ได้เนาะ แล้วก็ดูซิว่าวันนี้เราอยากเน้นไปทางไหน เราอยากที่เน้นความแข็งแรง เน้นที่ความยืดหยุ่น หรือว่าเน้นที่ความผ่อนคลายก็ได้นะคะ เรามีทั้ง ระดับพื้นฐานสายบำบัด เรามีทั้งระดับยาก แล้วก็มีแบบกลางๆด้วยเนาะ ลองเลือกดูนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่าฝึกแล้วเป็นยังไงบ้าง ชวนเพื่อนๆคนอื่นมาฝึกคลิปนี้ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนต้องการของที่ตรงกัน ประสบการณ์ที่ตรงกันเขาจะได้เลือกถูก แล้วก็เวลาที่เราเลือกเองก็เหมือนกันค่ะ ลองอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนดู แล้วถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะจับคู่คลิปยังไงดี ก็ส่งข้อความมาหา Jib ได้ค่ะ หรือว่าถามเพื่อนๆคนอื่นๆก็ได้นะคะ ในวันนี้ Jib ไปก่อนนะคะ คุณนายสะดุ้งตื่นแล้วก็กลับลงไปนอนใหม่ <laughs> บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ